ใช้มือถือกลางแจ้ง เครื่องร้อน ค้าง แก้เครื่อง Overheat ได้ง่ายๆ ด้วยวิธีนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ใครที่ใช้งานมือถือกลางแดดกลางแจ้ง หรืออยู่ในที่ที่อุณหภูมิสูงเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คืออาการเครื่องร้อน เครื่องค้าง และจะส่งผลไปถึงอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่สั้นลง รวมถึงอาจทำลายชิปและจอแสดงผลจนทำให้เกิดอาการเครื่องค้างนั่นเอง วันนี้เราเลยจะมาแนะนำวิธีแก้เครื่อง Overheat หรือทำให้เครื่องหายร้อนได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ อย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือ ลดความสว่างของหน้าจอลงค่ะ ยิ่งสว่างมากเครื่องก็ยิ่งร้อนเร็ว อย่างที่สองก็คือปิดฟีเจอร์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ อย่างเช่น Bluetooth GPS หรือ Wi-Fi ค่ะ รวมไปถึงแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นเพื่อลดภาระการทำงานของเครื่อง อย่างที่สามก็คืองดการใช้มือถือหนักๆ อย่างเช่นการเล่นเกม การถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอต่อเนื่องนานๆค่ะ อย่างที่สี่คือการถอดเคสเพื่อระบายความร้อน รวมถึงการถอดเคสขณะชาร์จด้วยค่ะ หรือจะใช้ตัวช่วยอย่างการเป่าพัดลม หรือวางมือถือไว้ใกล้เครื่องปรับอากาศเพื่อช่วยให้เครื่องเย็นลงเร็วขึ้น และสุดท้ายถ้าพักเครื่องได้ให้พักค่ะ ไม่ควรใช้มือถือติดต่อกันนานจนเกินไป หรืออย่างน้อยก็รอให้เครื่องหายร้อนก่อนแล้วค่อยใช้งานต่อนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ วิธีเหล่านี้เป็นเพียงคำแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ ทางที่ดีเนี่ยควรหลีกเลี่ยงการใช้งานมือถือกลางแจ้ง หรือในที่ที่มีอากาศร้อนสูง แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ทำตามทริคที่บอกไปได้เลยค่ะ หากไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรายการ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV นะคะ